สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปลายนะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะพี่ๆ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1ขออภัยในเสียงรถด้วยนะคะพี่ๆ เสียงรถ ค่ะองค์ที่1เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงนะคะ พร้อมกล่องนะคะ อันนี้เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งนะคะพี่ๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พร้อมกล่องนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่1นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่2องค์ที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณเจริญพรนะคะ ค่ะด้านหลังนะคะ เขียนว่าเมตตามหานิยมนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ ปี 2536 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นแม่นางกวักนะคะ แม่นางกวักหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะแม่นางกวักหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นเต่านะคะ เต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ เขียนว่าพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นพระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่6นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่7องค์ที่7เหรียญ พระมงคลเทพมุนีนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่7นะคะ พระมงคลเทพมุนี ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นองค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่9นะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่10องค์ที่10นะคะเป็น หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ อุ้ยเดี๋ยว ใส่เลขผิดนะคะพี่องค์ที่10นะคะองค์ที่10ค่ะหลวงพ่อโสธรสองหน้าองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2513นะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะเป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12นะคะ องค์ที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นองค์ที่12 ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13เป็นลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ3ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14 องค์ที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพ.ศ. 2470นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อพวงนะคะ เป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15นะคะ องค์ที่15หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ เนื้อผงนะคะ ด้านหลังเป็นรูปอย่างนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ เป็นองค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2470 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17องค์ที่17นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าวัดดอยแม่ปังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่แหวนเป็นองค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18เป็นพระเนื้อดินหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะคะ องค์ที่19เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20เป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ค่ะหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่20นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้หนูก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะถ้าหากรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนนะคะไลน์มาได้เลยหรือว่าโทรมาก็ได้เลยนะคะถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาขอดูภาพนิ่งเพิ่มเติมได้นะคะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่300ส่งฟรี EMS นะคะถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวก50นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่50บาท นะคะ ส่งของไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเอ้ยไม่ใช่ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงเย็นนะคะพี่ๆ 6 โมงครึ่งเกือบทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรไปขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ